สำหรับพวกเรา ในโลกนี้ในโลกปัจจุบันนี้ เป็นโลกแห่งโซเชียล ไม่ว่าจะเป็น Twitter Instagram Facebook อะไรสารพัดเยอะมาก แล้วที่เรารู้กันทุกคนก็คือหน้าเพจของเรามันจะมีข้อมูลที่เรามักจะไปไลค์ ไปแชร์หรือไปโพสต์เอง เมื่อเราไปดูเพจของเราแล้วมันจะเต็มไปด้วยอะไรบางคนก็ชอบออกไปกินข้าวก็มักจะกินข้าวแล้วก็ถ่ายรูปอาหารที่ตัวเองโพสต์ กลับไปดูใหม่ก็รู้สึกโอ้วันนั้นไปกินตรงนั้นวันนั้นไปกินตรงนี้ก็อาจจะชื่นใจ บางคนก็ชอบเรื่องเต้นก็ไปโพสต์เรื่องการเต้น บางคนก็ชอบเรื่องคอนเสิร์ตก็อาจจะโพสต์เรื่องคอนเสิร์ตเกาหลีอะไรเงี้ย แล้วตัวเองก็จะมีความสุขแล้วก็ทำให้เราอยากไปหาเพิ่มอยากไปทำเพิ่ม บางคน ชอบความรุนแรงหน่อยชอบตอนคนทะเลาะเบาะแว้งกันตีกันต่อยกันทำร้ายกันชอบ ก็จะโพสต์เรื่องพวกนี้จะกดไลค์เรื่องพวกนี้ บางคนที่เห็นก็มักจะโพสต์เรื่องการเมืองไม่ว่าจะของอเมริกาหรือเมืองไทย โพสต์ทีปุ๊บอ่านทีปุ๊บก็มักจะขึ้นก็เริ่มรู้สึกเฮ้ยทำไมเขาทำแบบนี้ทำไมไม่เป็นแบบนี้อะไรนะอะไรนะ ก็จะรู้สึกอึดอัด ก็วันๆอ่านทีก็ร้อนอ่านทีก็ร้อนรู้สึกร้อนตลอดเวลา ฟีดของเราที่อยู่เป็นหน้าเพจของเราก็ไม่ต่างจากสิ่งที่อยู่ในใจของเรา เราป้อนอะไรให้มันบ่อยๆเราศึกษาอะไรบ่อยๆเราดูอะไรบ่อยๆสิ่งนั้นก็จะอยู่ในใจของเรา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งข้างนอกเช่นการเมืองเพลง หรือว่าในใจอิจฉาริษยา เมตตากรุณาแล้วแต่เราเอามาใส่มันก็จะเต็มของเราไปตรงนั้น ดังนี้การที่พวกเรารู้จักมาทำบุญทำทาน มา ตักบาตรออกพรรษา มาถวายภัตตาหารให้พระ มาร่วมกันกินข้าวทำความสะอาดวัดสิ่งเหล่านี้มันเป็นบุญมันเป็นกุศลที่เราไว้ได้สร้างไว้ในประวัติของเราในชีวิตของเรา สิ่งเหล่านี้ เรายิ่งทำเยอะเท่าไหร่เราก็ยิ่งจะมีประวัติเท่านั้น แล้วประวัติเรานี้แหละที่จะเป็นตัวพิสูจน์ว่าเราเป็นคนยังไง ใครก็สามารถพูดได้หมดเลยว่าเราเป็นคนดี แต่เรามีหลักฐานไหม หลักฐานนี่แหละที่จะทำให้เรามั่นใจความมั่นใจจะมาจากประวัติ ใครก็พูดได้ว่ามั่นใจใครก็โม้ได้ใครก็โกหกได้ แต่ของจริงมันวัดได้ ดังนี้การที่พวกท่านทั้งหลาย ได้เสียสละวันอาทิตย์เพื่อจะมาร่วมงานที่วัดก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนามากเพราะคนอื่นเขาก็ไม่ได้ทำกัน แต่ถ้ายิ่งดีกว่านั้นนะ วันอาทิตย์หน้า วันที่27เป็นวันกฐินของเราถ้ามาร่วมงานได้ยิ่งจะได้บุญมากกว่านี้อีก คนจะมากันเยอะอาหารก็เยอะมาช่วยกัน สนับสนุนวัดนี้เป็นวัดของพวกเราที่เราสร้างกันด้วยเอง ไม่ว่าจะเป็นคนบิณฑบาต คนมาทำอาหาร คนช่วยกันทำความสะอาดพระสงฆ์แม่ชีทุกคนช่วยกันหมด มันเป็นวัดของพวกเรา เราก็มาฉลองกันเป็นวันกฐิน เป็นวันทำบุญ วันออกพรรษาแล้วได้มาทำบุญ ช่วยกันสนับสนุนวัดของเรา ขออนุโมทนากับทุกท่านนะ